เร็วๆกว่านี้เดินขึ้นไป เอาหยุด หยุดหรือไม่หยุด หยุดหรือไม่หยุด
โอ้โห สั่งขึ้นได้สั่งได้ลงมาครับ ขอเสียงตบมือสักนิดหนึ่งครับ โอเคครับ หนุ่มน้อยวิสูตร
เห็นเข้ไหม เห็นเข้ไหม
ดึงขึ้นมาเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย
นี่ครับ พละกำลังของจระเข้นี่ครับ
เดี๋ยวรอไปให้
รอไว้ รอไว้
เฮ้ย ทางนี้
นี่ครับ สองหนุ่มของเราครับช่วยกันครับ
โอ้โห
ดี ไอ้โบ ไอ้โบ เอากระถางไปเห็นไหมเนาะ
มา ดึง
ฮึบ
ดึง
ฮึบ
เอ๊บ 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 เอ๊บ
นี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ
อ้าปากกว้างๆ สิเร็วๆ ได้ยินไหม อ้าปากกว้างๆ
อ้าหรือยังจ๊ะ
แล้วทดสอบก่อนกัดไหม งับดังดีจัง
งับดังจังเลย
มา เอางี้ ปล่อยหางมันเลย ไม่ต้องจับหางแล้ว
โอ้ย กำลังจะนั่งเลย
ไม่ต้องนั่ง เอางี้ เดี๋ยวมือใส่เข้าไปในปากจระเข้ตัวนี้ รับชมดูหน่อย
โอ้ย เอามือใส่เลยเหรอพี่ยอด
เอามือใส่เข้าไปเลย
เอาละครับ ผู้ชม โปรแกรมนี้ครับ หนุ่มน้อยวิสูตรนะครับ จะนำมือนะครับ ใส่เข้าไปในปากของจระเข้ตัวนี้
นำมือใส่เข้าไปในปากจระเข้
เอามือใส่เข้าไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เดี๋ยวก่อนเว้ย โอ้ย จะรีบไปไหนเนี่ย
ท่านผู้ชมเขารอนานแล้ว
โอ้โห ท่านผู้ชมรอนานแล้ว
เอามือใส่เลย
เอาใส่เลยนะ
ใส่เข้าไปเลย
เอา โอเคครับ
เชิบ
ว้าว
ชึบ
เชิบ อะเชิบ อะเชิบ เชิบ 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 อะเชิบ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
บอกให้พอแล้ว บอกไม่ทันเลย
ไปเร็ว ไปเร็ว
ไปไหนแล้ว ดูก่อนไปไหนเรา หายไป 2 นิ้ว ดูครับ พี่เชื่อครับ
หายไปแล้ว
เท่ไหม เห็นไหม
โอเคครับ ออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
ออกมาปลอดภัย ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ได้รางวัลนะลูกนี้ใส่เองแล้ว
ใส่ได้รางวัล
อะไรเอาเหรอ
เอาสิครับ
เอาไป
เฮ้ย เดียว
ขอไง
โอ้โห เอามือใส่ครับ โดนมือให้มาใส่
ไม่พอคืนมาไม่ต้องเอา
ไป ไปดูมั้ย ไปไหนเอ๊ะไปไหน
เอาละครับสักวันนี้ครับสองหนุ่มเราจะเอาจระเข้ตัวไหนนะครับขึ้นมาโชว์ให้แขกผู้เกียรติได้ชมกันอีกครับอดใจรอสักครู่เดียวครับ
ไปไหน
โอ้ยระวังครับสองหนุ่มน้อย